ไม่ดูยัง
เออเพราะตัดเล็บไปพี่อยู่
สูงกว่าค่ะ
แต่ก็อยู่นิ่งๆสิลูก
ด้วยนะพ่อที่พาลูกมาฝากไว้
เองอย่าคิดมากนะ หลานคนเดียวพ่อเลี้ยงได้อยู่แล้ว แถมให้เลี้ยงเองด้วยอีกคนยังสบายเลย
ยังไงถ้าความเป็นอยู่ผมที่กรุงเทพดีขึ้น ผมจะมารับลูกกลับไปนะครับพ่อ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เด็กเมืองกรุงอย่างขวัญข้าวได้มาอยู่ต่างจังหวัดแบบนี้น่าจะชอบนะ
พี่เจ็บหนูอยู่เฉยๆดิลูก
น้องมาก่อนแล้วมันเจ็บ
อืมอืมเขาตัดเบา
นอนไม่หลับเหรอลูก
นั่นเดินลงไป
ใช่ไหมล่ะ
นับหนึ่ง
ดังกว่าคนปู่
สี่
อันนี้มั้ง
ห้า หกเจ็ดพี่เดียว
อดทนหน่อยนะลูก
มีเด็กขี้ดินวะใส่รองเท้ามันเนี่ย
พ่อ
ใช่ตลอด
แล้วไปนะดามาตัดมั้ง
ก็ไม่ได้ให้กินของ
เล็บมือหนู
เก็บไว้ได้ ของในฉลอมเนี่ยอีกอาทิตย์หนึ่งที่จะกินได้
ได้แล้ว
นิ่งๆ เข้าใจเปล่าดาดา
Yes โอ้โหเป๊ะเลย
เจ้าจอม
อ้าวปูทอง
เล่นอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย
เด เด
มองเล่นแต่ดินน้ำมันไงวะ
เด
ฮะ
นี่หลานสาวที่บอกว่าจะมาอยู่ด้วย
ใช่ นี่ขวัญข้าวหลานสาวของข้า
สวัสดีค่ะคุณลุง
จึ๊ก
ทางนี้
ข้าว
ทางนี้
ลุงสมชายเป็นเพื่อนบ้าน
จึ๊ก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 
รุ่นเดียวกับหนูนั่นแหละ
จอม ทักทายขวัญข้าวหน่อยสิ
ค่าบัง
เป็นเพื่อนกันไว้
อื ม
พอเปิดเทอมจะได้ไปเรียนด้วยกัน
เกลียดเถอะ
จึ๊ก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 
เล่นกันปะ
ดูเล็บน่าเกลียด ล้วงอะไรมาเนี่ย
ปีนี้จะเอายังไง เองจะไม่ปลูกข้าวจริงๆ
ฮะ
ก็หนูล้วงกินมา
ล้วงไหมอ่ะ
ว่าจะไปปลูกข้าวโพดแทนเพราะว่าตอนนี้มันได้ราคา
ตัดนิ้วทิ้งมั้ง
ดีนะที่เองคิดจะปลูก
ไม่ตัดนี่ไม่
แต่ยังไงก็ต้องปลูกข้าวด้วย เพราะถ้าวันหนึ่งราคาข้าวโพดมันตกขึ้น
เดี๋ยวไป
เองก็ยังมีข้าวไว้ขายได้นะ
แต่จะให้
อยู่นิ่ง
ผมก็ไม่มีเมล็ดพันธุ์อยู่ดี
ๆบอกให้อยู่นิ่ง
เอางี้ ปี